อะไรวะ ไปดูดิ เฮ้ยลังหมดคันโอ้คันเว้ยโอ้ ย โอ้ย พี่คันว่ะพี่
เข้าก่อน
โอ้ย
ฮะ
คันว่ะ
คันอะไรวะ
คันเนี่ยมดกัดเนี่ย
ยังอยู่อีกเหรอ
อยู่ดิ
เฮ้ยมึงถอดออกดิ
เฮ้ยพี่
อะไร
ไม่เอาไม่ถอด
มึงจะอายอะไรกูเห็นมึงหมดแล้ว
ไม่เอาพี่พิษ
ถอดออก
เฮ้ย พี่ เลือดกำเดาไหล
เฮ้ย เลือด
มานี่พี่ เดี๋ยวผมเช็ดให้
กูว่า เราขึ้นดีกว่า